ทำท่าจะเอาตัวไม่รอด นายตำรวจคนดังแห่งยุค บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ตำรวจนครบาล แจ้งข้อหาฟอกเงิน และโยงพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งก่อนหน้าจะมีหมายเรียกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม พนักงานสอบสวน ขอหมายจับบิ๊กโจ๊กเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาข้อหาฉกรรจ์ สมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน ดีหน่อยตรงที่ศาลท่านเมตตา เห็นเป็นนายตำรวจใหญ่ ยกคำร้องขอหมายจับ ปรับเบาลงเป็นหมายเรียกแทน แต่หากประมวลตามหลักฐานพยานที่ออกมา โดยเฉพาะเส้นทางการเงิน ผู้สันทัดกรณีฟันธงฉับ งานนี้รองโจ๊ก รอดยาก ความวัวยังค้างคา เจ้าตัวยังหาทำ จนความควายมาแทรกอีก อุตส่าห์มีโอกาสได้เข้าไปร่ำเรียนหลักสูตร Super Connection อย่างวปอ หกห้า ของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เรียนบ้างโดดบ้างอยู่แรมปี จนมีชื่อจบการศึกษา โดยผู้ที่สำเร็จศึกษาหลักสูตรวปอ จะได้เข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร และเข็มวิทยาฐานะด้วย ระเบียบเขียนไว้ชัด ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนี้ ต้องเข้าร่วมการซักซ้อมอย่างน้อยสองครั้ง ถึงจะได้เข้าร่วมพิธีวันจริง โดยในการซ้อมย่อยครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นเรื่องเมื่อบิ๊กโจ๊กติดภารกิจร่วมทีมไทยแลนด์ เดินทางไปชี้แจงผลการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจ้าตัวได้ลาราชการเป็นกิจจลักษณะ ระหว่างวันที่ สามถึงเก้า มีนาคม แถมยังออกข่าวตีปี๊บเคลมเป็นผลงานตัวเองใหญ่โต ปัญหามีว่าขณะที่มีหลักฐานชัดว่าตัวบิ๊กโจ๊กไม่อยู่ในประเทศไทย แต่กลับมีลายมือลงชื่อในใบลงทะเบียนเข้าร่วมการซ้อมย่อยที่ลานอเนกประสงค์ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียอย่างนั้น เมื่อตรวจสอบก็ได้ความว่ารองโจ๊กส่งลูกน้องไปลงชื่อปลอม และให้เป็นสแตนอิน ร่วมการซักซ้อมแทนหวังตบตาเจ้าหน้าที่ เพื่อจะได้ส่งชื่อตัวเองเข้าร่วมพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร และเข็มวิทยาฐานะตามระเบียบ ทั้งที่เป็นงานที่สำคัญอย่างยิ่ง แต่ท่านโจ๊กยังกล้าซิกแซกแหกกฎระเบียบเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ไม่รู้ว่าป่านนี้คณะกรรมการสภาวปอ ที่มีบิ๊กทินสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ที่ต้องเป็นผู้จัดเตรียมรายชื่อผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร และเข็มวิทยาฐานะวปอ ที่ต้องใช้กราบบังคมทูลในพิธี จะทราบเรื่องแล้วหรือยัง ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่คงปล่อยผ่านไปไม่ได้